สวัสดีครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่รักทุกๆคนนะครับเด้อมื้อนี้สิพามาเดินตลาดคลองเตยครับผม อ่า มื้อวันหยุดครับผมอ้าวด้านแรกก็พ่อปลาแห้งแล้วครับโลเก้าสิบบาทพ่อเอาอยู่ ปลานิ่นก็ แปดสิบบาทเก้าสิบบาทครับผม ปลาขาวก็เก้าสิบบาท เอาไปทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาจ้ะเดินไปนำตู้ถามมาเด้อสิเบิ่งยัง สิอยากได้อีหยังก็เลือกเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเข้าสู่โซนตลาดอีสานครับผม ตลาดคลองเตยโซนตลาดอีสานเด้อครับเด้อ อ่ากำลังเข้าโซนตลาดอีสานครับผมตามตู้ถามมาเลยครับ อ่าตามมาตามมาเออแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ยืนขายแต่เช้าเลยครับ ผักนางอ่างยากระไรพี่น้องแวะเบิ่งผักก้อนร้านแรกครับโอ้ยบักบวบบักฮุง ผักบุ้งบักพริกเอ่อเบิ่งเอาบักขามบอน เอ่อผักหวาน ผักหวานผักซี่เหล้าดอกแค่ผักขาดขาวผักอีตู โอ้ย หลายผักผักเกษตรเออหลายผักครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นดอกกระเจียวเด้อครับเด้อดอกกระเจียวเต็มเลยครับ เอ่อดอกกระเจียวไหลว่างอยู่ข้างหน้านะครับ เอาเดินไปนำตู้ถามมาครับผม โอ้บักเขือคืนพี่น้องบักกอกกะมีครับผมเอาไปใส่ลาบเท่าเนาะบักเขือคืนเนาะ บักกอกก็ใส่ตำบักฮุง เอาฟังนี่ก็คาอ่อนใส่ต้มไก่พี่น้องเอ้ย เอ่อคาอ่อน ใส่ต้มไก่หอมหวยหวยเอาดอกแค่แกงส้มพี่น้อง เอาหันมาฟังนี่บักม่วงจ้ะเออบักม่วงจ้ะโลละสามสิบบาทบักพริกดิบถุงละยี่สิบยี่สิบ เออบักพริกบ้านจ้ะบักพริกบ้านแซ่บๆ อันนี้ก็ หอยจ้ะหอยหอยหอย นี่ก็ไก่บ้านจ้ะ ไก่บ้านมีเจ้าตัวอ้วนๆงามๆพี่น้องเอ้ยต้มใส่ขาอ่อนว่าหันเนาะหนู อันนี้หนูพุกเออหนูพุกก็มีพี่น้องเอ้ย อันนี้หนูพุกก็มีอันนี้ปลาขาวปลารดเออปลารดก็มี ปลาคอแพแล้วโลละหกสิบบาทโอ้ยถือพี่น้องเอ้ย เออเมืองเอาทั้งหลังกันหลายอย่างนี่ปลาขาว ขาวโลละสามสิบบาทจ้ะถือหลาย ปลาขาวน้อย เอาตามไปอีกตามตู้ถามมาอีก โอ้ยบักพริกผู้ใดสิยกถุงเนี่ยเนาะครับนี่เนาะโลละสี่สิบบาทครับพี่น้อง ถือหลายบักพริกนานี่ก็เลย เอาใบตองใครอยากหมกปลาเอาไปเด้อครับเด้อนะ อันนี้ล่ะอันนี้ซุปนี่ถือบักพริกโลละสามสิบบาทซุปนี่ก็ มะม่วงหาวมะนาวโหสิบบาทตะไคร้กำละสิบบักใหญ่บักเป้ง เอา แนมมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมากันใดก็เลยแนมมึงเอาซ่อมมึงเอา อ่า นำตู้ถามมาเลยจ้ะนั่นเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ถุงละสิบถุงละสิบห้าถุงละยี่สิบแล้วแต่จ้ะ อ่าเฮ็ดเป็นถุงไว้นี่ก็ส้นปลาแดกจ้ะปลาร่า อ่าปลาร่าปลาร่าบาทสิพาพี่น้องว่าเบิ่งผักทั้งบ้านเฮาเด้อบาทนี่ อ๋อข้ามไปก่อนอ่าข้ามไปก่อน อันนี้ก็ของของสดจ้ะมีนกก็มีนกเป็ด น้องงัวถุงถุงแดงๆน้องงัว แล้วก็มีหนังมีดักแด้อยู่ข้างหลังเนาะครับเนาะ อันนี้นี่ถุงแดงๆนี่น้องงัวเด้อน้องงัวออกเองพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ครับผมหน่อไม้ อ่าหน่อไม้หวาน อ่าคนก็เลือกเลือกซื้อหากันหลายคนครับผม อ้าวมาร้านป้าแอมล่ะครับ อันนี้หน่อไม้ครับผมหน่อไม้ปอกแล้วบ่ปอกก็มี เฮ็ดเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ก็มีครับหรือไผสิเอาเป็นโลก็ได้ถุงถุงละห้าสิบบาท อันนี้ก็แมงดาจ้ะแมงดาหอมๆตัวละยี่สิบบาทน้ำยานางถุงละสิบห้าบาทครับผม เฮ็ดเผิงขมก็มีครับถุงละร้อยถุงละห้าสิบแล้วแต่ อ่าหน่อไม้ก็ถุงละห้าสิบ เอาไปแกงได้เลยครับพี่น้องเครื่องครบ อ้าวไข่มดแดงครับผมไข่มดแดงร้านป้าแอมเฮ็ดถุงละห้าสิบบาทถุงละร้อยก็มีหรือเสียเอาเป็นโลก็ได้หรือเสียเอาเป็นเครื่องโลก็แล้วแต่ เอาเป็นถุงก็ถุงห้าสิบถุงละร้อยได้เลยครับ อันนี้ก็เห็ดขอนจ้ะถุงถุงละห้าสิบบาท ที่ดำๆอยู่ในอันจานนั่นก็เห็ดเผิงขมครับผม อันนี้หนังจ้ะหนังหนังภาพยนตร์หนังถุงละร้อยครับผมกิโลหนึ่ง หนังงัวงัวต้มแล้วหนังงัวต้มแล้วอันนี้เห็ดจ้ะกอกไว้เห็ดเพิงเห็ดเพิงขมเห็ดขอนขาวถุงละห้าสิบบาทแต่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ผักหวานเด้อเฮ็ดเป็นกำกำละยี่สิบหรือสิมักเป็นกิโลก็ให้เพิ่นสั่งให้คันซื้อเป็นโลก็ลดลงจ้ะ อันนี้ก็ผักขาผักขาบักบวบเด้อครับผม บักม่วงแก้วครับผมสุกแล้วบักบวบก็มีโอ้ยบักบวบก็ใหม่ๆงามๆเก็บมาแกงใส่หน่อไม้เนาะครับเนาะ บักอื้อน้อยแกงใส่หน่อไม้ผักกระแยง ใส่ออมกบออมเขียดจ้ะใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บจ้ะนี่ผักกระแยงจ้ะ ผักกระแยงบ้านพี่น้องเอ้ย ผักกระแยงอีสานบ้านเฮา เอ่อมีแต่ของอีสานบ้านเฮาทั้งนั้นโซนอีสานจ้ะ อ่าเบิ่งแล้วเบิ่งอีกกันเบิ่งให้ละเอียดอันนี้ก็ผักติ้วจ้ะเมื่อกี้บ่ได้แนะนำที่ผักติ้วใส่แกงเห็ดเด้อครับผมเด้อใส่ต้มเขียดใส่แกงเห็ดก็แซ่บสมอำลำใส่ต้มปลาก็แซ่บเด้อครับเด้อผักติ้ว อ่าอันนี้ก็เห็ดขอน อันนี้ก็ไข่มดแดงซองไข่มดแดงอีก โฟกัสอยู่ไข่มดแดงอันนี้แม่เป้งครับผมแม่เป้ง เอ่อแม่เป้งเฮ็ดเป็นถุงก็ถุงละห้าสิบถุงละร้อยคือกันครับผมรู้สึกเอาเป็นกิโลก็ได้ครับผมกิโลละสี่ร้อยกว่าบาทครับ ไข่มดแดงคือกันสี่ร้อยห้าสิบครับผมอันนี้ข้าวโพดหวานครับผมข้าวโพดหวานข้าวโพดเทียนหวานหอมพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ส้นแมลงจ้ะอันนี้เป็นแมงสดิ้งครับผมตัวน้อยๆนี่แมงสดิ้งกินแซ่บคือกันจะไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย อันนี้จิ้งหรีดจ้ะจิ้งหรีด จิ้งหรีดดำพี่น้องเอ้ย จิ้งหรีดกับจิ้งหรีดแม่ไข่ดอกส่วนมากทอดแซ่บขัวแซ่บ โอ้อันนี้จิ้งจิ้งหรีดแดงครับผมจิ้งหรีดแดงทั้งสายมือนะครับเด้อจิ้งหรีดแดง ไม่หลายพันครับผมอันนี้ก็ดักแด่ดักแด่โอ้ยขัวแซ่บพี่น้องเอ้ยเว้ามากก็อยากขัวดักแด่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หอยจะหอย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 เชอรี่ แกะแล้วครับผมถุงละห้าสิบครับ อันนี้ก็เห็ดขมถุงละห้าสิบบาทเพิ่งขมครับผม อ่า มาโซนปลาย่างครับผมปลาดุกย่างตัวละสิบเจ็ดบาทตัวละยี่สิบห้าบาทตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวบักเป้งเป้งใหญ่ๆนี่ครับสิบเอ็ดบาทเอ้ยสิบสิบเจ็ดบาทพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับยี่สิบห้าบาท ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกก็ยี่สิบห้าบาทครับผม โอ้ยเป็นตาแซ่บ ปลาทูกับตัวละยี่สิบบาทครับผมปลาทูตัวใหญ่ๆเป่งๆคือกันครับผมไม่บักพริกไม่ละสิบบาท จีเรียบร้อยเอามาตำเจ้าได้เลยครับผมไม่ละสิบไม่ละสิบมีหอมจีกระเทียมจีเรียบร้อยครับผมครบเซตครับผมตำได้เลย อ่าตำได้เลยครับ อ่าทั้งนี้ก็จะเป็นพริกอ่าพริกสวนจีนะครับเด้อพริกสวนจีอันนี้อ่าเอาเม็ดพอเพิ่มเพิ่มเม็ดขาวแน่สุกแน่ บักอื้อน้อยครับผมบักอื้อน้อยใส่แกงเลี่ยงเนาะครับเนาะใส่แกงเลี่ยงใส่แกงหน่อไม้บักเขือก็ซื้อมาซุป อ่าถุงละยี่สิบยี่สิบเองถึกๆครับผม เนี่ยบักพริกบักพริกบ้านบักพริกกะเรียงครับถุงละยี่สิบบาท บักย่อมถุงละยี่สิบครับโอ้ยบักบักขำป้อมโทษที่บักขำป้อมเมื่อใหญ่ๆเป้งๆถุงละยี่สิบบาทกินแล้วแซ่บกินแล้วนัวครับผม อ่าเนี่ยหน่อไม้ครับผมหน่อไม้ บักทั่ว เห็ดหูหนูครับผมเห็ดหูหนูเอาไปใส่กับแกงหน่อไม้เนาะครับเนาะ อ่าก็ย้อนมาหาหน่อไม้นะครับหน่อไม้หน่อไม้หวาน เอ่อหน่อไม้หวานแกงใหม่ๆแซ่บๆหอมๆแกงใส่ผักหวาน แกงใส่ผักหวานหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เอากลับมาโฟกัสที่มดแดงอีกแล้วครับผมคงสิบ่พ้นมดแดงดอกมือเนี่ย เออนั่นเพิ่นกำลังตักไข่ไผ่บัว เออกำลังเศร้าให้ไผ่บัวถุงหนึ่ง อันซุ่มมักเป็นถุงแล้วก็ได้ซุ่มเอามักไม่ก็ดี อ่ามักเป็นกิโลไก่เพิ่นสั่งให้เด้อครับเด้อ เออมักกันได้ก็เลือกเอาเลือกเอาร้านป้าแอม อ่าตลาดคลองเตยโซนอาหารอีสานเด้อครับเด้อไปกับอุดหนุนเพิ่นเด้อครับเด้อ ป้าแอมใจดีครับผม อ่า อันนี้ก็มาต้มเครื่องในหมูครับผมใครสนใจทั้งต้มเครื่องนอกเครื่องในหมูกับมาครับผม อ่าโลละสี่ร้อยครับผมต้มแล้วเสร็จเรียบร้อยกินได้เลยเอาน้ำจิ้มขมน้ำจิ้มเปรี้ยวก็ว่ากันไปครับผม อ่าถาดนี่เป็นต้มเครื่องในงัวเครื่องในไอ้เนื้อนะครับเด้อถาดนี่เป็นต้มเครื่องในเนื้อครับผม เครื่องในเนื้อก็โลละสี่ร้อยห้าสิบครับแพงกว่าหมูห้าสิบบาทครับผมตอนนี้ บาทนี่ก็สิมาพ่อสมครับแหนมครับ แหนมหมูสมเนื้อครับผมห่อบักใหญ่ ห่อบักใหญ่แท้ๆใหญ่อีหลีครับผมบ่แม่นใหญ่ย้อนตองเด้อครับแกะออกก็ใหญ่ครับผม ร้านนี้เฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัวครับผมกินผมกินประจำเลยครับ สมเนื้อสมงัวหมกบักใหญ่พ่อซื้อครับห่อละสิบห้าบาท ห่อละสิบห้าบาทห่อบักใหญ่ ขันกินผู้เดียวกินโปมเนี่ยก็สองห่อก็อิ่มครับผม แต่ว่าขันกินผู้เดียวขันกินบ่โปมหนึ่งห่อก็อิ่มแล้วครับมันห่อใหญ่พี่น้องเอ้ยพ่อซื้ออันนี้สมปลากายครับผมสิบห้าบาทคือกันอันนี้ปลาจอมครับเหลือถุงหนึ่งเออปลาจอมยี่สิบบาทเหลือถุงหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้กอกครับเพิ่งกอกได้ถุงเดียวครับมาเร็วโพดครับ เออสมหมูสมหัวก็ เหลือหลายครับผมอ่าเตรียมมาเพื่อพี่น้องเรียบร้อยหลายโพด เอา ย้อนกลับมาหาไข่มดแดงอีกมาเอาไข่มดแดงล่ะครับก่อนเสียอำลาผ้าจากพี่น้องไปก็เลยเลาะตลาดก็เลยด้านสุดท้าย อ่าตู้ท้าผ้าแสบก็เอาเครื่องโล่เนาะครับเนาะ เครื่องโลก็สองร้อยยี่สิบห้าบาทมันโลหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบเนาะครับ จัดไปเครื่องโลก็พอละครับ อาทิตย์หน้าจากมาใหม่แล้วก็เอาไรตู้ท้าก็ได้เฮ็ดบด ได้เฮ็ดบดได้ผักหวาน ได้ไข่มดแดงเนาะครับมาแกงใส่กันได้ผักอีตูครับผมอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อครับบาทนี่มาฮอดตอนสุดท้ายแล้วตู้ถาสีผ้ายางตลาดและก็สิได้อำลาผ้าจากพ่อแม่พี่น้องแฟนครับตู้ถาผ้าแซ่บทุกๆคนนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามครับขอให้ร่ำให้รวยสวยๆเฮงๆครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับขอบคุณ